สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย หวยฮานอยนะครับผมสูตรเม็ดเดียว3ฮานอย วันที่ 23 เดือน 9 ปี 67 นะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้3ฮานอยนะผมให้5เนาะ5มานะ5มานะครับผม ผมเน้นพิเศษ 20% 90095 นะ เขาเป็นตัวเน้น นะฮานอยปกติ889 19ไม่มา เนาะ ฮานอย VIP 840 54 54เป็นตัวกัน ตรงๆเลย ก็เน้นถูกอยู่นะ เน้น ปกติกับ VIP 40 นะ ชอบ VIP ก็เน้นถูก มาตามกันต่อครับผม วันนี้ <coughs> ครับผม3ฮานอยวันนี้ ก็คิดว่า กิน5ยาวๆเลยมา ขอให้มี5มาอีก5อีก จับ5อีก งวดนี้ก็เป็นงวดที่3เนาะ5มาแน่นอน ก็จะมี57ครับผม58 59 57 58 59 50 52 53 56 54 56 54เป็นตัวกันไม่มีแต่51นะ51เนาะกับ55นะ คงไม่มา51นะ 3 ฮานอยครับผม ถ้าเมื่อวานนี้นับเฉพาะกิจด้วยนะ เฉพาะกิจด้วยนี่ ก็มานะ เฉพาะกิจ52ไหม52นี่แหละ5225นี่แหละ พิเศษนะ พิเศษนี่ ผมว่าไม่น่าจะมานะ เอาไปแค่นี่พอ 20% ปกติ 40 VIP 40อ่ะเหมือนเดิมปกติกับ VIP 2รอบนะ ตัวเนี่ยนะครับผม ตัวเนี่ยนะครับผม57 58 59 50แล้วก็52นะครับ ลืมเขียนวันที่23เดือน9 67ก็ จบไปแล้วครับผมสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียว3ฮานอยครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ